สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องช่างแทนโมดิว่ะงาน DIY ทุกคนคงจะรู้จักว่าตัวนี้มันคืออะไร มันคือบุหรี่ไฟฟ้าทุกคน ผมจะทำโมจากบุหรี่ไฟฟ้าเก่าๆที่เขา ทิ้งแล้วไม่ใช้งานแล้ว เอามาทำประโยชน์นะทุกคนทำประโยชน์ได้ยังไง นี่ไงครับ เราสามารถ เอาบุหรี่ไฟฟ้าเก่าๆเนี่ยมาทำเป็นที่ชาร์จถ่านพวกนี้ได้ทุกคนถ่าน สอง เอ ถ่านชาร์จทั่วไปหรือว่าถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบนี้ทุกคน มันสามารถทำมาเป็นที่ชาร์จได้ จะทำยังไงไปดูกันเลย ตอนแรกนะเราถอดไปเลยพวกนี้ เราไม่ใช้งาน เราแงะ แงะ แงะเอา ข้างในมันทุกคน นี่ แงะ นี่ภายในมันจะมีแบบนี้ทุกคน มันจะมีโมดูลชาร์จแบต มีถ่าน เรามาทำประโยชน์ได้เยอะเลยทุกคน พวกกรอบนี้เราทิ้งไปเลย เราถอดมันออกมา ถอดออกมาเลย แล้วก็งัดมันออกมาเลยทุกคน เราไม่ใช้ ถอดออกมานี่พอถอดออกมาแล้ว จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคน นี่ นี่มันจะมีโมดูล มีถ่าน เราไปทำประโยชน์ได้เยอะเลย เดี๋ยวแกะมันออกมา นี่ อันไหนเราไม่ชี้ เราไม่ใช้ ตัดทิ้งไปเลยทุกคน ตัดไปเลย อันนี้เราไม่ใช้ อันนี้เราทิ้งไปเลย เราไม่ใช้ เราจะใช้แค่บอร์ดนะทุกคน ส่วนถ่านเนี่ยผมจะเก็บไป ไว้ใช้งานด้านอื่นๆนะคนมันใช้งานได้ ถอดถ่านถอดอะไรออก เนี่ยทุกคนมันจะมีมันจะมีบอกไหมบวก บวกเข้า B บวก ดำเข้า B ลบ เนี่ย ถอดออกเลย อืม ถอดออกแล้ว นี่ถ่าน ถ่านมันแรงนะทุกคน ถ่านมัน สามจุดเจ็ด โวลต์ นี่นี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ เก็บไว้ใช้งานครับผม ส่วนนี้โมดูล โมดูลชาร์จของมัน เพราะบุหรี่พวกนี้มันมีโมดูลชาร์จนะทุกคนเนี่ยนี่เห็นไหม เดี๋ยวทำความสะอาดมันเหมือนน้ำยามันจะติดมาด้วย น้ำยาจากตัวนี้นะทุกคนมันติดมา เช็ดทำความสะอาดก่อนทุกคน นี่เขาเช็ดทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยว เรามาโมกันเลยทุกคน บัตร บัตรกี บัตรกีตะกั่วลงไปก่อนนะทุกคน บัตรกีไว้ใช้ไว้ใส่สาย สายรางชาร์จทุกคน นี่บัตรกีเรียบร้อย นี่ทุกคนจะเห็นนะว่ามัน มันจะมีบอกอะฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น B บวก ฝั่งนี้จะเป็น B ลบ ส่วนที่ชาร์จ เอา input ก็จะเป็น Type C ทุกคนเนี่ยมันเป็น Type C เราสามารถใช้สายโทรศัพท์ชาร์จได้ทุกคนเนี่ยมันจะเป็น Type C เห็นไหม นี่ เราเสียบ ชาร์จได้ จาก ที่ชาร์จโทรศัพท์เรานะทุกคนเห็นไหมติดนะ เดี๋ยวไปดูว่าไฟมันออกกี่โวลต์เดี๋ยวไปวัดกันทุกคน ดูกันว่าไฟมันจะออกมากี่โวลต์ ไฟออกมาสี่ สี่โวลต์เลยนะคนสี่โวลต์ ดี ซี แจ๋วเลยทุกคนเนี่ย เอามาทำที่ชาร์จถ่านถ่านชาร์จทั่วไปได้สบายๆนี่เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวลองถ่านนี้ก่อนนะคน สอง เอ สอง เอ ถ่านชาร์จทั่วไปก็เอามาโมได้นะคนเนี่ยเราบัดกีเอาจาก ตัวโมดูลตัวนี้ สายดำเราจะเอาไปเข้าลบ B ลบนะทุกคนสายแดงเอาไปเข้า B บวก ไปบัดกีกันเลย สายดำเข้า B ลบนะทุกคน บัดกีใส่ไปเลย กีให้มันติดทุกคน ติดไหม ติดแล้วแล้วก็สายแดงเข้า B บวกนะทุกคน ไม่ค่อยถนัดเลยทุกคน นี่เรียบร้อย นี่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเอาถ่านมาใส่กันเลย นี่นะถ่านรางถ่านรางชาร์จมันจะมีบอกนะคนบวก ลบ บวก ลบ แล้วก็ใส่ตามนี้ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย แล้วก็เสียบ เสียบสายไทซีของเราเข้าไปเลยทุกคน นี่ ขึ้นแล้วทุกคนนี่เป็นไง ขึ้นแล้ว ถ้าเวลาชาร์จเนี่ยทุกคนมันขึ้นแล้วเห็นไหมมันจะเป็นสายฟ้าฟาดแล้วก็กระพริบ เนี่ยมันขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ ชาร์จได้ แต่ว่าแสงมันเยอะทุกคนมันมองมองไม่ค่อยชัด ถ่าน สอง เอ ชาร์จได้นะทุกคนเดี๋ยวไปลอง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ดู เดี๋ยวบัตรคีย์ตัว ตัวนี้ออก ใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แทนนะทุกคน บัตรคีย์ออกไปเลย โอเค เอาแล้วก็เดี๋ยวเอาลังชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ป้อนตะกั่วก่อนทุกคน อืม ลังชาร์จ หนึ่งแปดหกศูนย์ ก็เหมือนกันทุกคนมันจะมีบอก ใส่แดงใส่แดงเป็นบวกใส่ดำเป็นลบ นะทุกคน ก็ ใส่ดำไปเข้า B B ลบ อืม ส่วนสายแดงเราเอาไปเข้า B บวกทุกคน สายแดงเราเอาเข้า B บวก อ่าเรียบร้อย นี่ทุกคนเสร็จแล้ว B บวก B ลบ เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะชาร์จได้ไหม ใส่เข้าไปแล้วก็เสียบเลย เห็นไหมทุกคนอ่าชาร์จได้เหมือนกันทุกคนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เห็นไหมทุกคน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แจ๋วนะทุกคน ใครมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วดูดเสร็จแล้วเขาทิ้ง ขอเข้ามาก็ได้นะทุกคนลองมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นถ่าน หรือว่า โมดูลชาร์จ เอามาทำประโยชน์ได้เยอะเลยทุกคนงานโมดิฟายอะไรต่างๆทำได้ทุกคนนี่ แจ๋วมาก ใครที่เห็นพวกนี้เขาที่เขาทิ้งลองเอามาทำตามดูทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะทุกคน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปแนวช่างแนวโมดิฟายแบบนี้ ต่อไปนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย